โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม uke-uke กับพี่ขวัญ KNcrazy กันได้ Minecraft บันได lucky block นะครับผมนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเมื่อพี่ขวัญมาเล่นเนี่ยผมก็หา lucky block ที่เหมาะกับพี่ขวัญที่สุดให้แล้ว
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่มันคือ lucky block ขี้นั่นเองนะครับผมเพราะพี่ขวัญน่ะเหม็นขี้นะครับผม
แย่มาก มันคือ lucky block ก้อนทองคำต่างหากแล้
โอ้ยทองคำตรงไหนเนี่ยโอ้ย
ว <laughs>
มาโอเคนะวันนี้เราก็จะเล่นกฎกติกาเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือสิบห้านาทีใครเปิดหมดก่อนก็ชนะนะครับผมแล้วก็เราสามารถแกล้งกันได้นะครับโดยที่ไม่ทำให้ bedrock อีกฝั่งหายไปนะครับเพราะว่าเราจะนับ bedrock ตอนท้ายว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ
โอ้ก็มาดิครับ คุณโดนผมแกล้งแน่
อีมาดิครับผมโอเคถ้า
มาดิครับ
ถ้า ถ้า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 พร้อมแล้วก็ สามสองเคพร้อมยัง
พร้อม
<laughs> โอเคสามสองพร้อมแล้วใช่ไหม
อืม
สามสองจริงๆนะ
จริง พร้อมแล้ว
โอเคเอาใหม่สามสองอ่ะยังใช่ไหมจริงๆถามอีกทีพร้อมจริงใช่ไหม
พร้อมพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ เอาสักทีเถอะครับ
<laughs> โอเคสามสองยังเหรอ
พร้อมแล้ว
<laughs> สามสอง หนึ่งไปไม่เลย
อุ้ยโหมาถึงก็ หายไปแล้ว bedrock ของพี่
เฮ้ย
เออ โอ้ยเขาได้ยาเฉยว่ะ
โดนป่าวะ โดนป่าวะ
โดนดิ
ยาดียาไม่ดีอ่ะ
ยาโชคร้ายอ่ะ เจ็บอ่ะ ตายอ่ะ เขาต้องสุ่มไอ้ไอ้บ่อน้ำนี่ป่ะ
ไม่ต้องก็ได้
มันไม่สุ่มอ่ะ
<laughs>
แต่เขาจะสุ่มหาของแกล้ง โอ้ ไม่มีอะไรแกล้งเลย
แย่มากแย่ที่สุดตอนนี้
อ่า อ่า หนูโดนขังในน้ำ
สมหน้าอุ้ยเบบี้โอเค
บล็อกผมหายอีกแล้วว่า
บอกผมว่าหายคุณอย่าบ่นดิครับ
ผมเครียดอะบล็อกผมหาย อ่า
ผมก็เครียดเหมือนกันแหละครับโอ้ไม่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  <laughs> แต่ว่ามันกินเบนร็อกผมไป
ไม่อะไร
ไม่นะ
ไม่ก็กินของเขาไปเหมือนกัน
ไม่นะกินยับยับเลยตอนเนี้ยวิอะไรอ่ะยูก็อตอะไรอ่ะอ๋อเอก
เขาไม่มีเอโห ไม่มีอะไรแกล้งโอเคเลย
ใครแบบตีได้เหรอ เขาก็ไม่มีอะไรแกล้งเธอเหมือนกันแหละอย่าคิดมาก
แหมจริงเปล่าอุ้ยนี่ไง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 ได้ของแกล้งอะทุกคน
อะไรเหรอเฮ้ยเขาปิด monster ไว้
อ้าแล้วโอ้ยเธอปิดดิ
<laughs> ปิดอะไร
ไม่เธอคาบทับทับ E อ่ะ
ทับ E คือ
Q S E โกเลมมันตีเขา
เอ้าก็จัดการเองดิ
ไม่ได้
อ่ะ
เอออย่างนี้แหละโอเค thank you very much เฮ้ย ทำไมผมติดไฟ
<laughs>
คุณ uke uke
จะไปรู้เหรอว่าทำไมเธอติดไฟ
คุณจะเล่นกับผมอย่างนั้นนะหรือทำไมทางเดินคุณน่ากลัวจังอะ
แน่นอน
คุณไปยังไงเนี่ย เอ้ย
<laughs>
What the
กลับไปอย่ามาแกล้งผมอะไรอ่ะว้าว
อ้าวเฮ้ยเขาไม่ของเก่งอ่ะโอ้โหทุกคน
<laughs> อ้า
เออ <laughs> โดนมาให้มันรู้
เฮ้ยขัดขวางทางจริงเลย เอ็น พี ซี
โดนบ้างให้มันรู้ไป
ก็มาดิครับว้าว
ไม่น่าสุ่มเลยครับผม
อ้าว กดผิดกดเดินหน้าโอ้โหสไลด์ตกว้าวว้าว
โอ้ ย creeper มันเยอะเกินไปแล้วนะ
ปิดให้แล้วไง
มันทำลายพังหมดเยอะอ่ะของแถวเนี้ย
แล้วเป็นไรมันไม่ได้นับอยู่แล้วนี่
อ่า ฮะไม่หมายถึงมันทำลายทางเดินเขาเนี่ย
สมหน้าหน้าสมน้ำหน้ายังตะกะลาหัวเจาะวู้วู้
อะไรไอ้อ้วน
หุย
หุบปาก
เพชร
หุบปากของแกไปเดี๋ยวนี้ไอ้อ้วน
แต่เราไม่ได้นับนี่นะเราไม่ได้นับเพชร ผมอยากได้อาวุธระยะไกลจังเลยอะครับคุณเป็นไรอะ
ตก
โอ้ย สิงว่ะผมอะไรอย่างสิง
เซ็งเหมือนกันครับเอ้ย แล้วมาตกใส่หัวฉันทำไมเนี่ยไอ้เพชรบ้า
<laughs>
ขำเหรอขำเหรอ
แน่นอน
เฮ้ยไม่มีลูกธนูอ่ะทุกคนแกล้งไม่ได้
วายวายวาย
แกล้งไม่ได้ว่ะทุกคน
เกือบ เกือบแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวนะ ดีนะว่ามันห่างอ่ะมันไม่เด้งโดนเราอ่ะ โอ๊
<laughs>
ยไอ้บอดาวิน
อุ๊ย อุ๊ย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 ไอ้ Wow
ว้าว
the heck
ว้าว
what the heck is this
ยาเต็มเลยว้าว ว้าวว้าวไม่นะ
เป็นอะไรเหรอ
ไม่
คือแบบตอนนี้เลือดแบบอะ
ไม่นะ
อะอะ อะอ้าวก็คุณกดปิดแต่เมื่อกี้ผมเห็น Infinity แต่ผมไม่มีลูกธนูไงล่ะ
อะไรนักหนา เต็มตัวไปหมดเลยอะไรนักหนาเนี่ย
เยี่ยม ไม่น่าซูมเลยโหเธอมองขึ้นไปดูของเขา
<laughs>
ไอ้บ้าเอ้ยมันหายไปหมดเล ยเนี่ย
เอออุ้ยได้เพิ่ม
<chuckles> ไอ้บ้าเอ้ย bedrock ฉันหายไปหมดแล้ว
สมน้ำหนัก
ไม่นะ เออ ยังได้อีกเหรอ ไม่อยากได้แล้วยังจะได้อีกเหรอ
สมน้ำหนักอุ้ยเสื้ออะไรอ่ะสามพัน attack damage เสื้อบ้าอะไรวะเนี่ย้โหดจัด
โอ
โอ้ยอะไรวะโอ้โหของเต็มตัวเฮ้ยอะไรร่วงลงไป
โหดเกิน ฮะฮะอย่าระเบิดนะ อย่าระเบิด อย่า <laughs> โอ๊ย
<laughs> เฮ้ยพี่ขวัญเขาเปิดแสงไปแล้วแล้วแบบของมันเต็มตัวพี่แล้วพี่ต้องทิ้งโอ้ย
แหม เขาต้องขึ้นอีกประมาณ โอ้โห อีกไกลแหละ
ไม่ต้องคิดมากหรอกก็ยืนทิ้งของอีกนาน
โอเครีบตายไปซะ โอเค
ไม่
ตายไปซะ
ผมไม่ตายผมต้องไม่ตาย
โอเคตายไปซะ
ตอนนี้เวลาผ่านมา
ผมไม่มีของแกล้งเยอะ
ครึ่งหนึ่งแล้วอะไรวะครับเนี่ย
ผมไม่มีของแกล้งเยอะ
ดีแล้ว
นั่นดีอะไรเธอไม่เห็นจะได้เลยบ่อน้ำอ่ะ
อ้า
ไอ้
ไม่ได้ตรงไหนวะ
บ๊อบเอ้ย ไอ้บ๊อบ โอ้โห แพ้แล้วเนี่ย กว่าจะเดินขึ้นไปเนี่ย โอ้ ดันได้ monster อะ อะไรกันครับเนี่ย
ผมเห็นคุณล่วงต่อหน้าต่อตา
ผมเครียดเหรอ แล้วกว่าผมจะขึ้นไม่ถึงอีกโอ้ย
เฮ้ยผมได้แร่เฮ้ยมันไม่มีของแก้กันโอ้
อ่าฮะ
อะไรบึ้ม
ฮะฮะ
ผมรอดว่ะครับ วางบล็อกวางบล็อก
โอเคตกเดี๋ยวนี้ โอเคจงตก โอเคจงตกโอเคจงตก
ไม่นะ
เย้ ตกปะ หายหมดแล้วเบนรักคิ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 ก
ไม่นะ
คิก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 
โอ้ยเราต้องมานั่งต่อคืออะไรเนี่ย
แล้วเสียเวลาต่อนิดนึงอะนะ
ไม่นิดอะ
ไม่มีกระต่ายแถวนี้ด้วยหรอ
ไม่นิดอะ นานมาก
ว้าย ยังได้อีกแล้ว
อ้า
<laughs> ตกปะ
อ้า โอ้ยอยากไกล
ตกเหรอ <laughs> อ้าวแล้วอะไรคือการได้แล้ววะ
<laughs>
อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห แล้วดูดิลาวาแบบ โอ้โห
แต่เธอต้องต่ออ้อมอ่ะ
โอ้โห ยิบกายแล้วทุกคน
เฮ้ยเขาก็ยังไม่หมดอีกไกลเลย
อีกนิดเดียวไม่ใช่หรอ เขาเห็นของเธอมันเหลืออีกนิดเดียวนี่
นิดเดียวแต่มันโอ้โหทางมันแตกหมดแล้วอ่ะ
แพ้แล้วทุกคน จริง ต่อแบบโคตรไกลเลย
อันสุดท้ายเย้
ยังไม่ถึงเลยเนี่ย ดูดิ
<laughs>
โอ้โห
ไม่เหลืออีกสามนาทีทันอยู่แล้วเธอเหลืออีกสามนาที
สุดท้ายแล้วเหรอ อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งหมดนะ
เขาหมดแล้ว
ใช่
มั่ว เธอมั่วเลย
เขาเปิดแล้วเสร็จเรียบร้อยเขาเสร็จก่อนเธอ เขาชนะเธอ
เธอมั่วแล้ว
เธอขึ้นมาดูมันมีเหลืออีกหนึ่งกล่องของเธอ
ฮะมีเหรอ
เธอขึ้นมาดูจริงๆ
เดี๋ยว game mode เข้าไปดูเลยละกัน
มีอีกหนึ่งกล่องแบบตั้งตระหง่านอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย
<laughs>
อ๋อ
เห็นยัง
เขาเปิดแล้วเรามาได้กล่องนี้อีกทีนึง
อ้าวทำไมไม่เปิดให้มันหมดอ่ะ
เออเขาไม่เห็นไงตอนแรกเขาเห็นว่าแบบเอ้ยหมดแล้วแล้วเขาก็หันหน้าหนีเลยเก็ตปะ
แล้วยังไง แล้วคือยังไง
เฮ้ยแพ้ก็ได้
<laughs>
เฮ้ยไม่นะเพลงงูอีกแล้ว
<laughs>
ไม่น่าโดดลงไปตายเลยเมื่อกี้ฉันเห็นว่าหมดแล้วเฮ้ยแล้วแบบเอ้ยโดดลงไปตายดีกว่าอย่างเงี้ย
เขาก็เห็นว่ามันเหลืออีกหนึ่งอัน ไม่ไม่รู้อ่ะทุกคน เพราะว่าถ้าพี่พีบอกว่าเปิดแล้วมันได้ lucky block มาเพิ่มอีกหนึ่งอัน ก็ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่เธออ่ะ
ให้น้องๆตัดสินใจแล้วกัน
ว่าเธอจะแพ้หรือจะชนะ
ว่าพี่ชนะหรือแพ้แต่ว่าอันเนี้ยมันโกหกกันไม่ได้ครับเรื่อง bedrock เนี่ยเรื่อง bedrock
อันไหนครับ เออใช่ครับ
มันโกหกกันไม่ได้ครับ หนึ่งสองสามครับผมจะมานับวัดแล้วนะครับใครเยอะกว่านะฮะ
<gasps>
สามโอ้โหย่อยยับผมบอกเลย หกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสิบสี่อัน
โอ้
อุ้ยตรงต้องลาวาเธอถือว่าหายใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเขาปิดลาวาก่อน
อ่าเดี๋ยวรอดูอ่าให้เขาให้เขาทำ สุดความสามารถอุ้ยหายหมดอะผมบอกเลย
ของคุณเท่าไหร่
สอง สามสี่ห้า เฮ้ย
<chuckles> ดูว่าได้เท่าไหร่เขาอะ
ประมาณสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองอ่ะยังไงก็ไม่น่าถึงอ่ะเอาง่ายๆคือยังไงก็ไม่น่าถึงเจ็ดสิบสี่
แพ้ ใช่
โอเคก็
ใช่แล้ว
เรื่องนับ bedrock เนี่ยพี่ชนะแบบชัดเจนมากนะแต่เรื่องเปิดกล่องเนี่ยอันนี้น้องๆตัดสินเอาเองนะเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาก็ได้ว่าพี่เปิดปุ๊บไปแล้วยังนะ
<chuckles>
นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
อือหือ
ก็ถือว่าสนุกนะอันนี้คือแบบไม่ค่อยได้แกล้งกันแต่ของมันกวนตีแต่ของมันฮาดีนะพี่ชอบนะยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด
ใจใจใจ
subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมไปแล้วนะครับเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย